สำหรับความร่วมมือรอบนี้น่าสนใจมาก เพราะว่า NVIDIA เนี่ยเท่ากับทุ่มเม็ดเงินใน1แสนล้านเหรียญใน OpenAI และตัวนี้มันกลายเป็นจุดเปลี่ยนของทั้งวงการเทคแล้วก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเศรษฐกิจโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเขาทำแล้วสำเร็จเนาะ ทีนี้ตัวดีลระหว่างตัว NVIDIA แล้วก็ OpenAI เนี่ยมันไม่ใช่แค่ข้อตกลงธุรกิจที่เป็นรูปแบบปกตินะครับ แต่ว่า มันกำลังสะท้อนเห็นว่าสงครามเรื่องของเทคโนโลยี สงครามเรื่องชิปเนี่ย สงครามที่เกี่ยวข้องกับ AI เนี่ยมันเป็นสงครามชิงความเป็นมหาอำนาจในโลกของ AI แล้วกำลังจะกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของเศรษฐกิจโลกเลยนะครับ คล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นทั้งตัวน้ำมันแล้วก็อินเทอร์เน็ตนะครับที่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา แต่ที่แน่ๆคือฝั่งของ NVIDIA ก็กำลังสร้าง ป้อมปราการนะสร้างโหมดแบบค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็ดูเหมือนจะขยายป้อมปราการของเขาเนี่ยขยายออกไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นการป้องกันตัวเองจากบรรดาคู่แข่งด้วยนะครับ เช่นตอนนี้ก็คือล็อกละขาหนึ่งก็คือคุณลูกค้าหลักก็คือ OpenAI ใช่ไหมครับ ก็ล็อกเอาไว้แล้วจะซื้อชิปใช่ไหมก็มาหาฉันก่อนสินะครับ ตอนนี้ก็มีการลงทุนใน Intel ในพันธมิตรของเขา CoreWeave นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการเข้าไปลงทุน แล้วก็มีการซื้อกิจการพวกซอฟต์แวร์ พวก AI พวกระบบเครือข่าย ตอนนี้โอ้โหซื้อสะบั้นหันแหละเพราะเงินสดในมือนี่เยอะมากนะแล้วเขาใช้เงินสดมหาศาลของเขาเนี่ยจากกำไรเนี่ยก็มาต่อยอดสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่อนะครับ เท่ากับว่าโอ้โหตอนนี้ NVIDIA กำลังแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ เท่ากับว่า NVIDIA เนี่ยไม่ใช่แค่คนที่ขายชิปเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่เราต้องลบภาพนั้นละ แต่เขากำลังอยู่ในช่วงการสร้าง Ecosystem ระบบนิเวศของเขาให้มันครอบคลุมในทุกมิติ ทั้งตัวชิปก็คือตัว GPU ทั้งตัวเครือข่าย Networking ของเขานะครับ Mellanox ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีตัวซอฟต์แวร์คือตัวแพลตฟอร์ม CUDA นะครับแล้วก็มี Storage นะแล้วก็มี Data Center อันนี้คือจะครอบคลุมแทบจะทุกมิติเลย และความร่วมมือกับ Intel ที่เขาเข้าไปลงทุนนะโอ้โห น่าสนใจมาก เขาก็เท่ากับว่าเป็นการฝังตัว GPU เอาเข้ากับตัว CPU อีกทีหนึ่ง ถ้าเขาทำได้สำเร็จนะ เพราะฉะนั้นดีลกับ OpenAI เนี่ย อันนี้คือหมากที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้ NVIDIA เนี่ยกำลังจะกลายเป็น เรียกว่าเจ้าของโครงสร้างถนนสายหลักเลยแหละของยุค AI เลยก็ว่าได้นะครับ
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจ ด้วยปรัชญาของชายเดินดิน ที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้